เรื่องใหญ่ฮือฮากันเลยครับเมื่อหัวหน้าอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC เนี่ยออกมาแถลงใหญ่เมื่อวานนี้เลยครับบอกว่า ได้ขอให้ศาล ออกหมายจับ นี่ออกหมายจับนี่ตัวละครเอกของสงครามกาซาเลยครับทางฝั่งอิสราเอลนั้นก็ขอนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกับรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอล โยอาฟ กาเลน ฝั่ง อิสราเอลขณะเดียวกันฝั่งฮามาส อัยการคนนี้ก็บอกว่าขอหมายจับด้วยเพราะมีหลักฐาน ในเรื่องก่ออาชญากรรมสงครามเหมือนกัน ฝ่ายของฮามาสก็มี3คน คนสำคัญที่สุดของฮามาสในกาซาคือยายาซินวา กับอีก2คนที่เป็นหัวหน้าฝ่ายการเมืองและฝ่ายบัญชาการรบ คาริมคานครับออกมาแถลงออกมาเปิดกับ CNN ด้วย และเป็น ภาษาการแถลงข่าวที่ดุดันดุเดือด ยืนยันเลยว่ามีหลักฐานเพราะว่าไปสัมภาษณ์ไปถ่ายรูป ไปคุยกับเหยื่อและพยาน ของการสู้รบในกาซา โดยที่การิมข่านบอกว่าคณะทำงานของเขาในฐานะอัยการเชื่อว่าเนทันยาฮูกับแกลเลนเนี่ย ต้องรับผิดชอบทางอาญา ต่ออาชญากรรมสงคราม และอาชญากรรมต่อมนุษยชาติใช้คำว่า war crime แล้วก็ crime against humanity แต่ไม่ถึงกับใช้ genocide ซึ่งแปลว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ บอกว่าเพราะว่ามีการทำร้ายและก็สังหารพลเรือน อีกทั้งยัง ทำให้ พลเรือนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานั้นขาดแคลนอาหารยารักษาโรคและความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมอื่นๆถือว่าเป็นวิธีการทำสงครามที่จงใจพุ่งเป้า โจมตีพลเรือน คาริมคานบอกเลยรู้ว่าพอประกาศอย่างนี้จะต้องเจอแรงกดดันจากมหาอำนาจและจากประเทศที่เกี่ยวข้องแต่เขายืนยันว่าทีมงานของเขาจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องกฎหมายระหว่างประเทศ ตอนหนึ่งของแถลงการครับบอกว่าสำนักงานของผม เสนอว่าการกระทำต่างๆเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่จะใช้ การที่จะ ขาดแคลนอาหาร เป็นหนึ่งในวิธีการทำสงคราม และเป็นการกระทำที่รุนแรงอื่นๆต่อเนื่องต่อพลเรือนในฉนวนกาซา เพื่อที่จะ กำจัดฮามาส และเพื่อจะให้ปล่อยตัวประกันที่ฮามาสจับไป และเพื่อลงโทษประชาชนที่ เป็นของ ฉนวนกาซาที่อิสราเอลมองว่าเป็นภัยต่ออิสราเอล คาริมคานบอกว่าเขาเคารพในสิทธิ์ของอิสราเอล ที่จะปกป้องตนเองแต่การที่จะใช้วิธีการ ที่เป็นภัยหรือเป็นอันตรายต่อมนุษยชาติเพื่อจะบรรลุเป้าหมายทางทหารนั้น เป็นสิ่งที่ผิดกติกาสากลเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นฝั่งฮามาสนี่มีใคร บอกว่าจะขอเสนอหมายจับไปที่ซินวา ผู้นำใหญ่ของฝ่าย กลุ่ม ฮามาสนอกนั้นก็จะมีโมฮัมเหม็ดดีอับอิบราฮิม อัลมัสรี และมีผู้นำฝ่ายการเมืองของฮามาสอิสมาเอลฮานิเย ความจริงชื่อทั้งสามเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีของเหล่าบรรดานักข่าวบรรดานักวิชาการที่ติดตามกรณีของฮามาสกับอิสราเอลมาตลอด ทันทีทันใดครับ เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็ออกมาโต้ด้วยถ้อยคำที่ดุเดือดรุนแรง ไม่แพ้ คาริมข่านเหมือนกัน โดยบอกว่าการที่คาริมข่านเปรียบเทียบ ว่าอิสราเอลกับฮามาสนี่ ก่อเหตุร้ายพอๆกัน และละเมิด กฎหมายระหว่างประเทศ พอๆกันนั้น เป็นเรื่องไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิง เนทันยาฮูบอกว่าอิสราเอลเป็นประเทศ ประชาธิปไตย และการกระทำนั้นปกป้องตัวเองเพราะฮามาสเป็นผู้โจมตีอิสราเอลก่อน ดังนั้นการที่ หัวหน้าอัยการของ ICC ออกมากล่าวหาเช่นนี้ถือว่าไร้สาระโดยสิ้นเชิง และอิสราเอลจะไม่ยอมให้ใครมาสกัดกั้นสิทธิอันชอบธรรมของอิสราเอลในการที่จะปกป้องตัวเอง และจะเดินหน้าจัดการกับฮามาสซึ่งเนทันยาฮูเรียกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายจนถึงที่สุด ไม่แต่เนทันยาฮูเท่านั้นนะครับที่ออกมา ประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยครับ โจไบเดนออกมาแถลงเหมือนกัน บอกว่า ไม่สามารถจะยอมรับข้อกล่าวหาของ หัวหน้าอัยการของ ICC ได้ เพราะว่าไร้เหตุผลเช่นกัน ไบเดนบอกว่าสิ่งที่อิสราเอลทำ ต่อฮามาสนั้นไม่ใช่ genocide ไม่ใช่เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แน่นอน ถือว่าเป็นการกระทำอันชอบธรรมที่จะต้องปกป้องตนเอง พอไบเดนกับเนทันยาฮูออกมาอัดกลับ หัวหน้าอัยการ ICC อย่างนี้ก็คงต้องดูว่าแล้วทางฝั่งฮามาสจะมีแถลงการออกมาอย่างไรหรือไม่ เท่าที่ดูถึงนาทีนี้ยังไม่เห็นแต่ก็แน่นอนฮามาสก็จะต้องกล่าวหาว่าอัยการ ICC คนนี้ไม่สามารถที่จะพูดแทน กฎหมายระหว่างประเทศได้เพราะ อิสราเอลก็ไม่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศดังนั้นจะเอา ฮามาสไปเปรียบเทียบกับอิสราเอลก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ทั้งอิสราเอล ทั้ง อเมริกาเนี่ยไม่ใช่เป็นสมาชิกของ ICC นะครับ แต่ว่า ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าท้ายที่สุดจะมีการจับตัวนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลหรือว่าหัวหน้าของฮามาสไปขึ้นศาลได้ เพียงแต่ว่าผมตีความว่าสิ่งที่หัวหน้าอัยการ ICC ประกาศออกมาโจ่งแจ้งชัดเจนกล่าวหาอย่างนี้ก็เพื่อที่จะแสดงจุดยืนก่อน โดยหวังว่าจะทำให้ทั้งสองฝ่ายในสงครามกาซานั้น ลดความรุนแรงลง และอาจจะนำไปสู่การเจรจาได้หรือไม่ แต่ว่าแน่นอนเมื่อมีการร้องขอไปคณะผู้พิพากษาของ ICC ก็ต้องพิจารณาว่าจะออกหมายจับหรือไม่ ออกหมายจับปั๊บมันก็จะเป็นการยกระดับความตึงเครียดขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าก็เชื่อกันว่าถึงแม้จะออกหมายจับแต่ในทางปฏิบัติ ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงคือภาพลักษณ์และความรู้สึกทางจิตวิทยาต่อทั้งอิสราเอลทั้งต่อฮามาสในแวดวงเวทีระหว่างประเทศที่ จ้องจับผิดเพิ่มขึ้นหวังว่า เมื่อกล่าวหาอย่างนี้แล้วทั้งสองฝ่ายจะเข้าสู่การเจรจาเพื่อ หยุดยิงชั่วคราวเพื่อปล่อยตัวประกันและเพื่อหาสูตรที่จะ ให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานั้นกลับมาใช้ชีวิตปกติที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ